ความหมาย ที่ซ่อนในความว่างเปล่า บางครั้งในชีวิต ก็มีช่วงเวลาที่เราอาจรู้สึก เหมือนยืนอยู่ตรงทางแยก ที่เงียบสงบ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ยังไม่เห็นปลายทาง เราไม่รู้ว่า ระหว่างทาง ที่กำลังจะเลือกเดิน จะได้พบกับอะไร ที่ซ่อนอยู่บ้าง การตัดสินใจ เลือกเส้นทาง ที่จะเดินต่อไปนั้น มันช่างดูยาก และทำให้เรา สับสน ลังเลในใจ เหมือนชีวิตที่ย้อนกลับไป ยังจุดเริ่มต้น จุดที่มีแต่ความว่างเปล่า ความเหงา และความเงียบ ที่รอเราอยู่ ความว่างเปล่า มันทำให้ใครหลายคน รู้สึกกลัว รู้สึกเคว้งคว้าง เหมือนโดนปล่อยทิ้ง อยู่ในพื้นที่ว่าง ที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เธอรู้ไหม ความว่างเปล่า มันไม่น่ากลัวเลยนะ แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่รอคอยให้เรา ได้ค้นพบความจริง ที่ซ่อนอยู่ ภายในใจของเราเอง ในวันที่เธอสับสน ไม่แน่ใจ หรือรู้สึก ถึงความไม่แน่นอนในชีวิต บางครั้ง เส้นทางที่ดีที่สุด คือการเดินกลับไป หาความว่างเปล่าในหัวใจ เพื่อฟังเสียงกระซิบ จากจิตวิญญาณแท้จริงของเรา ความว่างเปล่า อาจจะมาพร้อมกับความเงียบ ถ้าเราเลือกหยุด เพื่ออยู่กับตัวเอง ตัดเสียงรบกวน และความวุ่นวายของโลกไว้สักพัก เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนข้างใน แล้วถามหาความหมายของชีวิต ลองฟังเสียงจากหัวใจ โดยไม่คาดหวัง ไม่กดดัน บางที เส้นทางนี้ อาจทำให้เรา ได้ค้นพบ ความฝันเดิมๆ และตัวตน ที่เคยถูกลืมทิ้งไว้ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ หรือบางสิ่ง ที่จะปลุกพลังในใจของเธอ ให้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้ง แม้ความว่างเปล่า มันอาจรู้สึกไม่แน่นอน หรือทำให้เราเหงาบ้าง ในบางเวลา แต่เธอ เชื่อเถอะนะว่า มันคือเส้นทางแห่งการเยียวยา และเติบโตทางจิตใจ ที่งดงามที่สุดเลยนะ หากเธอ กำลังค้นหาความหมายบางอย่าง หรือเส้นทางของตัวเอง ขอให้เธอจำไว้ว่า บางครั้ง การกลับไปสู่ความว่างเปล่า มันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ที่เต็มไปด้วยเส้นทางมากมาย และโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้เธอ กล้าที่จะก้าวไปคว้ามัน ปล่อยให้เสียงกระซิบ จากจิตวิญญาณของเธอ ช่วยนำทาง ให้เธออย่างอ่อนโยนที่สุด และให้แสงละมุนจากดวงจันทร์ คอยช่วยโอบกอดเธอไว้ จนกว่าตัวตนใหม่ของเธอ จะค่อยๆเผยออกมา อย่างงดงามที่สุด และอย่าลืมนะว่า เธอยังมีแสงจากพระอาทิตย์ ที่กำลังยิ้มรอเธอ ในทุกเช้าของวันใหม่นะ แล้ววันหนึ่ง เธอจะรู้ว่า ความว่างเปล่า คือพื้นที่ ที่ทำให้เธอ ได้ค้นพบชีวิตใหม่ของตัวเอง ที่ที่จะฟื้นพลัง ให้หัวใจของเธอ ได้พบ กับความหมายใหม่อีกครั้งนะ Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัย สำหรับหัวใจ ที่อ่อนล้าของเธอนะ